L&E Assembly เป็นโรงงานประกอบชุดโคมไฟที่ได้รับการรับรองระบบคุณภาพมาตรฐาน ISO 9001 โดยการนำชิ้นส่วนอุปกรณ์โคมไฟประกอบเข้ากับโคมไฟให้เป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มีระบบวางแผนการประกอบและการจัดแบ่งทีมงานที่เชี่ยวชาญในแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์ ตลอดจนมีทีมงานตรวจสอบคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดก่อนจัดส่งให้ลูกค้า ทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลาย รวดเร็ว ตรงตามกำหนดเวลา และมีคุณภาพ